สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาเลือกไพ่นะคะ เกี่ยวกับ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ค่ะ ไพ่เรามีให้เลือกกันทั้งหมดสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ ค่ะ ให้คุณลองทำสมาธิสักครู่นะคะ เมื่อคุณลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วคุณสะดุดตาที่กองไหนคุณก็เลือกที่กองนั้นนะคะ ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคำทำนายกันเลยนะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Chariot นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ หนึ่งดาบนะคะ ค่ะ บรรยากาศความรักนะคะ ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ การที่คุณได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ อาจเป็นไปได้ว่านะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ลักษณะเป็นคนธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่า มีลักษณะที่ใจร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งแบบสดใสร่าเริงนะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้จะมีอาการที่ใจร้อนเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ หลายๆคนนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาในอนาคตนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปต่างจังหวัดกับคู่ของคุณนะคะ เป็นการที่ หรือว่าเดินทางนะคะ ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการเดินทางมาหากันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณต่อสู้อยู่หรือบางท่านนะคะ เจออุปสรรคอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ สำหรับช่วงบรรยากาศสงกรานต์นะคะ สิ่งที่เข้ามานะคะ ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยค่ะ จะถูกแก้ไขนะคะ หรือว่ามีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดี ถือว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใครที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ไพ่เดทค่ะ ตามมาด้วยไพ่เก้าดาบนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยอัศวินถือถ้วยค่ะ สำหรับบางคนนะคะ ที่เลือกกองที่สองนะ กองนี้นะคะ ถือว่าไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะต้องเหมือนยุตินะคะ ยุติเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ เอ่อ เพื่อไปเริ่มต้นทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนอย่างเงี้ยนะคะ ในรูปเนี่ยค่ะ คือกำลังที่จะเปิดม่านเข้าไปนะคะ ดูข้างนอกอาจจะภาพภายนอกอาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่ตอนที่เปิดเข้าไปเห็นที่มือไหมคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีไพ่เก้าดาบนะคะ เดือนนี้เป็นช่วงช่วงบรรยากาศสงกรานต์นะคะ อาจมีเรื่องให้ต้องคิดมากนะคะ บางคนมีเรื่องให้กลุ้มใจนะคะ แต่ไม่น่าจะใช่การเลิกลานะคะ เพราะว่า คุณยังมีไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ถือ ถือว่าบรรยากาศความรักของคุณนะคะ ยังมีการก้าวหน้านะคะ ยังมีการพัฒนาหรือว่ายังมีน้ำใจให้กันนะคะ ยังมีการที่ใส่ใจกันอยู่นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่เลือกกองที่สามเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่สิบดาบนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ บรรยากาศความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความสงบนะคะ หรือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูนิ่งๆนะคะ ดูค่อนข้างนิ่ง อาจจะชวนกันไปทำบุญนะคะ มากกว่านะคะ หรือว่าเรื่องราวบางสิ่งที่ที่ดูแบบวุ่นวายนะคะ ดูไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่คุณสามารถที่จะสงบใจได้นะคะ สำ- สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ ถึงจะมีบางอย่างที่จะเข้ามานะคะ ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ หรือว่าเป็นความยุ่งยาก แต่ว่าคุณนะคะ คุณและคู่ของคุณนะคะ สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ บางท่านอาจจะมีพัฒนาการกันถึง มีการตกลงขอแต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ หรืออาจจะแบบมีเรื่องไม่คาดฝันที่เป็นเรื่องดีๆนะคะ มีโชคลาภดีๆเข้ามานะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับท่านที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่แปดถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ มีเรื่องราวให้เบื่อหน่ายนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะไม่ใช่กับคู่อย่างเดียว อาจจะมีบรรยากาศรอบข้างที่เบื่อหน่าย คุณตัดสินใจเดินออกมาจากบรรยากาศที่น่าเบื่อนั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็ มีอะไรที่ไม่คาดฝันนะคะ เข้ามาเป็นเรื่องด่วน อาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณได้ไป ใช้ชีวิตนะคะ ใกล้ชิดอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะสำหรับบางคนที่เพิ่งคบกันนะคะ อาจมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ หรือว่าเข้าไปรู้จักครอบครัวนะคะ หรือว่าบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ชวนคุณล่วงหน้า แล้วเพิ่งจะมาบอก หรือว่าอาจจะมีข่าวอะไรที่มาจากทางครอบครัวนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะ กับเทศกาลปีใหม่ของไทยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ